สวัสดีค่ะแฟนๆพี่โบกัสนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ทักทายพี่ๆ Socialcam วันนี้พี่โบกัสมีสปอนเซอร์ใจดีแล้วนะคะ กับสุพรีมคอลลาเจนนะคะ 15,000 มิลลิกรัมนะคะ ต้องขอขอบคุณที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับพี่โบกัสนะคะ เวลาอัด Socialcam นะคะอ่ะวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วเราก็มีข่าวบันเทิงที่อยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ขอเป็นการพูดคุยก่อนก็แล้วกันเนาะเพราะว่า วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับลองเลยว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย พี่โบกัสจะมีข่าวบันเทิงที่แซ่บเวอร์มาเมาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะ อยากรู้เรื่องใคร เอากับใคร รักกับใคร เลิกกับใคร พี่โบกัสจะมาแฉให้หมดเปลือกใน Socialcam พี่โบกัสเลยนะคะ วันนี้เรามาเมาท์มอยกันแบบสนุกสนานดีกว่าเนาะวันนี้ก็เพิ่งถึงห้องมานะคะวันนี้พี่โบกัสไปซีคอนบางแคมาไปทำงานกับดีเจเต้ยนะคะ แล้วดีเจเต้ยก็พาแฟนสาวมาด้วย ก็คือซาร่า AF3 นั่นเองค่ะเนาะ เมื่อวานเนี่ย พี่โบกัสไปร้องคาราโอเกะมา ก็เลยอยากจะถามว่า เวลาเพื่อนๆไปร้องคาราโอเกะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย มักจะร้องเพลงอะไร อย่างพี่โบกัสชอบหลายเพลงมากเลยนะ จริงๆ ชอบเพลงของพี่อลิสมันนะ เยอะแล้วก็เพลงที่ชอบที่สุดเลยเนี่ยชอบเพลงใจสั่งมาของพี่เสกโลโซ เพลงนี้ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ คาดว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน นี่คือเพลงที่ร้องทุกครั้งเลยตอนที่ไปคาราโอเกะเนี่ย แล้วแฟนๆล่ะร้องเพลงอะไรบอกหน่อยนะ แล้วก็ จะบอกว่าตอนนี้พี่โบกัสมีเพลงหนึ่งที่ชอบมากเลยอะเพลงประกอบละครเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพอะ เพลงอะไรแล้ววะนึกไม่ออกอะไรนะ เพลง โอ้ยนึกไม่ออกอะเนาะเอาเป็นว่าคืนนี้ happy นะคะ เดี๋ยวมาเม้าท์มอยกันเนาะมีความสุขมากๆนะคะ รักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนเราจากกันไปต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับซุปพรีมคอลลาเจนนะคะ 15,000 มิลลิกรัมนะคะ นี่มีอย.แล้วด้วยและที่สำคัญเนี่ย กินแล้วหน้าใสขาวบริงนะคะดาราเขากินกันเยอะ นะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย